ไปทำการสำรวจสภาพแวดล้อมในอวกาศรวมถึงทดสอบเทคโนโลยีใหม่ด้วยค่ะ ถือเป็นภารกิจการบินเที่ยวที่ 454 แล้วนะคะ ของชุดจรวดขนส่งลองมาร์ชค่ะ จีนยิงจรวดขนส่งลองมาร์ช 4C ส่งดาวเทียม 2 ดวง ชื่อซื่อเยี่ยน 20A และซื่อเยี่ยน 20B ขึ้นสู่วงโคจรในห้วงอวกาศ โดยจรวดลองมาร์ช 4C ทะยานขึ้นจากศูนย์ส่งดาวเทียมจิ่วเฉวียน ภาคตะวันตกเฉียงเหนือของจีนเมื่อเวลา 16:22 นาทีวันนี้ หรือว่าวันจันทร์ตามเวลาในกรุงปักกิ่งนั่นเองนะคะ คำว่าซื่อเยี่ยนมีความหมายว่าการทดลองในภาษาจีนค่ะ ดาวเทียมคู่นี้จะทำการสำรวจสภาพแวดล้อมอวกาศและทำการทดสอบเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องอื่น ๆ ด้วย จากข้อมูลของศูนย์ส่งดาวเทียมของจีนระบุว่าการส่งดาวเทียม 2 ดวงขึ้นสู่อวกาศในครั้งนี้ นับเป็นภารกิจการบินเที่ยวที่ 454 ของชุดจรวดขนส่งลองมาร์ชค่ะ
เนี่ยช่วงนี้ภารกิจเรื่องด้านอวกาศนี่ค่อนข้างที่จะเข้มข้นนะครับ จีนก็มีนะฮะสหรัฐก็มานะครับ อินเดียนี่เขาก็ กำลังผู้นี้พัฒนาอยู่นะฮะแล้วก็เป็นประเทศมหาอำนาจโดยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับที่มีภารกิจทางด้านอวกาศ เดี๋ยวต้องรอติดตามรัสเซียด้วยเช่นกันเพราะว่าก็มีข่าวข้อมูลมาว่ารัสเซียก็พยายามที่จะพัฒนาเรื่องของภารกิจอวกาศด้วยเช่นกันนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่นะครับช่วงหน้ามาติดตามประเด็นเรื่องของภารกิจของท่านนายกรัฐ